สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินลาดพร้าวนะฮะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินนะฮะ จากลาดพร้าวไปลงที่บางยี่ขันนะครับ ก็ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ถ้าเกิดในคลิปบางส่วนที่ผมได้พูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดภาพอัดสั่นไหวก็ต้องกราบขออภัยนะทุกคน รถก็มาพอดีเลยนะครับ ผู้โดยสารก็เริ่มเยอะแล้วนะทุกคนเพราะว่าเป็นช่วงเลิกเรียนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้4 โมงแล้วนะทุกคน สถานีต่อไปนะครับพหลโยธินนะฮะเชื่อมต่อกับสายสีเขียวนะฮะ BTS นะครับ
หลโยธิน
เข้าจอดสถานีพหลโยธินนะทุกคน
Please stand back from the doors. Thank you.
สถานีต่อไปนะครับสวนจตุจักรนะฮะเชื่อมต่อกับสายสีเขียวหรือ BTS เช่นกันนะทุกคน เข้าจอดสถานีสวนจตุจักรนะครับ
สถานีสวนจตุจักร สวนจตุจักร โปรดใช้
สถานีต่อไปกำแพงเพชรนะทุกคน กำแพงเพชรแล้วก็บางซื่อนะฮะ บางซื่อแล้วก็เตาปูนนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสถานีแบบยกระดับนะครับ สถานีบางยี่ขันนะฮะก็เลยสถานีสิรินธรไป1สถานีนะครับ ถัดจากบางยี่ขันก็จะเป็นบางขุนนนท์นะฮะซึ่งสถานีนี้นะครับก็จะมี
สถานีกำแพงเพชร
รถ BMA Feeder รับส่งในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะฮะ
กำแพงเพชร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ไปตลาดน้ำต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาด
กำแพงเพชร Station
น้ำคลองลัด
Please mind the gap between train and platform.
มะยมตลาดน้ำ วัดสะพานราชพฤกษ์นะฮะตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับแล้วก็ตลาดน้ำวัดสองคลองนะทุกคน สถานีต่อไปนะครับเป็นสถานีบางซื่อนะฮะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงทั้งสาย สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์รังสิตนะฮะแล้วก็สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตลิ่งชันนะครับรวมถึงรถไฟทางไกลนะฮะสายเหนือสายอีสานสายใต้นะครับ
สถานีต่อไปสถานีบางซื่อ ท่าน ได้ที่สถานีนี้ Next station บางซื่อ Passengers can connect to
ถ้าเป็นรถด่วนพิเศษรถเร็ว
SRT at this station.
รถด่วนนะฮะให้ไปขึ้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับส่วนรถชานเมืองนะฮะรถธรรมดารวมถึงรถนำเที่ยวที่ให้บริการทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ รวมถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์นะฮะขึ้นที่สถานีชุมทางบางซื่อเก่านะครับ
สถานีบางซื่อ บางซื่อ
เข้าจอดสถานีบางซื่อนะฮะ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะ
สถานีต่อไปเตาปูนนะครับเชื่อมต่อกับสายสีม่วงนะฮะ
สถานีต่อไป สถานีเตาปูน ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีม่วง
สายสีม่วงก็จะไปทางบางใหญ่บางบัวทองนะครับ
ที่สถานีนี้ Next station เตาปูน
เดี๋ยวขบวนรถก็กำลังจะขึ้น
Passengers can connect to the Purple Line at this station.
จากอุโมงค์นะ ฮะ แล้วก็จะวิ่งขึ้นทางยกระดับนะฮะเข้าสู่สถานีเตาปูนนะครับ ตรงนี้เป็นโลตัสประชาชื่นนะทุกคน ข้ามคลองประปานะ ข้างล่างก็เป็นถนนประชาชื่นนะครับ เข้าจอดสถานีเตาปูนนะครับ
สถานีเตาปูน
เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่นี่นะฮะ
เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ก็ถ้าเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนทั้งตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้านะฮะสถานี
เตาปูน Station.
นี้ผู้โดยสารก็จะ
Please mind the gap between train and platform.
หนาแน่นเลยนะครับ สถานีต่อไปบางโพนะ ตรงนู้นก็มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงส่วนต่อขยายนะครับช่วงที่
สถานีต่อไปสถานีบางโพ
ไปทาง ราชบูรณะคุในนะทุกคน
Next station บางโพ
ก็จะมีสถานีรัฐสภาด้วยนะครับ ก็สำหรับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงส่วนต่อขยายนะฮะ ก็ถ้าเป็นเส้นทางหลักนะฮะก็จะเป็นเส้นทางวิ่งใต้ดินนะทุกคน แล้วก็จะไป ยกระดับอีกทีที่สถานีราชบูรณะนะฮะใกล้ๆปลายทางนะครับ อันนี้เป็นห้างเกตเวย์บางซื่อนะครับ เขาจอดสถานีบางโพนะฮะ
สถานีบางโพ บางโพ
สถานีต่อไปบางอ้อนะครับ เดี๋ยวขบวนรถก็จะวิ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะ นู่นนะครับแล้วก็เห็นรัฐสภาเกียรติกายนะฮะตรงนี้ก็มีโรงเรียนทหารพลาธิการนะกรมพลาธิการทหารบกนะครับ
สถานีต่อไป สถานีบางอ้อ Next station บางอ้อ
นี่นะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ เราก็เห็นรัฐสภาเกียรติกายนะฮะก็เป็นรัฐสภาที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อันนี้ก็เป็นเรือสินค้านะฮะบรรทุกดินบรรทุกทรายนะฮะก็น่าจะวิ่งมาจากอยุธยานะครับ ตรงนี้ก็มีพวกอพาร์ตเมนต์หอพักต่างๆนะ แล้วก็มีวิทยาลัยเทคโนโลยีพระราม 6นะครับ แล้วก็วิ่งเข้าสู่ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับข้างล่างนะ ฝั่งนู้นก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะก็เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างชัดเจนเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงพยาบาลยันฮีนะ สถานีบางอ้อนะครับ
สถานี
สถานีต่อไปบางพลัดนะ สถานีบางอ้อก็อยู่ ตั้งฉากกับรัฐสภาเกียรติกายเลยนะครับ
สถานีต่อไป สถานีบางพลัด Next station บางพลัด
นี่ก็คือบรรยากาศของกรุงเทพฝั่งธนบุรีนะ นู่นนะฮะเราก็เห็นเรือไฟฟ้ากำลังวิ่งอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะฮะเรือไทยสมายโบ๊ทนะครับ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่ยกระดับบนถนนจรัญสนิทวงศ์นะฮะที่ผมกำลัง นั่งอยู่นี้นะฮะก็เป็นรถไฟฟ้าที่วิ่งเลียบแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคน ก็ถือว่าได้บรรยากาศที่สวยงามนะฮะ คล้ายๆรถไฟสายมรณะนะฮะที่วิ่งเลียบแม่น้ำแควน้อยนะฮะแถวๆถ้ำกระแสนะครับ
สถานีบางพลัด บางพลัด
สถานีต่อไปสิรินธรนะ โอ้โห นู่นนะฮะเรือไฟฟ้ากำลังวิ่งอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยานะ นู่นเราก็เห็นกรมชลประทานนะเรือของไทยสมายโบ๊ทนะครับ
สถานีต่อไป สถานีสิรินธร Next station สิรินธร
สถานีสิรินธรนะครับ ตรงนี้ก็มีโลตัสนะ แล้วก็มีโรงเรียนสตรีบุรวิทย์นะ มีเด็กกำลัง เตะฟุตบอลอยู่ในสนามกีฬาในร่มด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีวิริยะประกันภัยนะทุกคน นี่นะฮะถนนสิรินธรนะถ้าวิ่งตรงไปนะฮะ ก็ จะไปสะพานกรุงธนนะฮะหรือว่าสะพานสังฮีที่อยู่ด้านหน้านะครับลงไปก็จะเจอกับมหาวิทยาลัยสวนดุสิตแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ สถานีต่อไปบางยี่ขันนะฮะผมก็ลงสถานีหน้าแล้วนะทุกคน
สถานี
นู่นนะฮะแล้วก็เห็นสะพานพระราม8นะครับ
Next station บาง
เห็นตึกใบหยกด้วยนะแต่ว่าอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเพราะว่าทัศนวิสัยวันนี้โอ้โหค่อนข้างที่จะ ไม่ดีเท่าไหร่นะ ฝุ่นเยอะนะ PM 2.5 นะครับ ออกจากบ้านนะก็ควรที่จะ พกหน้ากากนะทุกคนช่วงนี้นะครับ เพราะว่า ฝุ่น PM 2.5 นะก็อันตรายถึงชีวิตนะโดยเฉพาะ ผู้สูงอายุแล้วก็เด็กนะครับ ตรงนี้ก็มีคอนโดนะฮะ ก็อยู่ติดกับรถไฟฟ้าเลยนะ ถึงสถานีบางยี่ขันแล้วนะครับ
สถานีบางยี่ขัน บางยี่ขัน
ก็ถึงสถานี บางยี่ขันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ